ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตา
เริ่มต้นจะถามว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่ เริ่มต้นการใส่บาตรนั้นก็มาจากพุทธประวัตินะครับในสถานที่สำคัญที่พวกเราได้มายืนอยู่ในผืนแผ่นดิน BODH GAYA แห่งนี้แหละครับ หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในคืนวันเพ็ญเดือนหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ประทับ นั่งยืนเดินเสวยวิมุตติสุขเสวยวิมุตติสุขก็คือสุขจากการหลุดพ้น ของกิเลสทั้งปวงเป็นเวลาถึงเจ็ดสัปดาห์ เมื่อวานนี้พระนวกะ ได้เดินทางตามรอย สถานที่ ที่เรียกว่าสัตตมหาสถาน คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุขทั้งเจ็ด สัปดาห์ที่หนึ่งหลังจากตรัสรู้แล้วพระเจ้าประทับนั่งอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลาเจ็ดวัน สัปดาห์ที่สองพระพุทธเจ้าไปยืน อยู่ณตำแหน่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ยืนเพื่อเสวยวิมุตติสุขโดยจ้องมองต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตลอดระยะเวลาเจ็ดวันโดยไม่กระพริบตาจึงได้ชื่อว่าเป็นอวิมุตติเจดีย์ เป็นสัปดาห์ที่สองถ้าเราเห็นว่าปางของสัปดาห์ที่สอง คือพระพุทธรูปปางกำแพงคนเกิดวันอาทิตย์ ยืนแล้วก็เอามือไขว้ไว้ด้านหน้าเอามือขวาทับมือซ้ายยืนแล้วก็ มองทอดสายตาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ สัปดาห์ที่สามพระพุทธองค์ทรง เสด็จลงมาเดินจงกรม ถ้าพวกเราเข้าไปในพระมหาเจดีย์ BODH GAYA เดินผ่านต้นพระศรีมหาโพธิ์เลี้ยวขวาออกมา จะเห็นแท่นหินครุฑ เป็นระยะทางยาวประมาณสิบแปดก้าว
ขอให้เอียงขวานิดนะครับ จะได้ภาพสวยๆนะครับผม
บริเวณตรงนั้นคือสถานที่จงกรมของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเสวยวิมุตติสุขเรียกว่า รัตนจงกรมเจดีย์เป็นสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สี่พระพุทธองค์ทรงไปประทับนั่ง อยู่ทางด้าน ทิศเหนือของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประทับนั่งอยู่ที่นั่นพิจารณาพระธรรมทั้งหลายแล้วก็ได้พิจารณาถึงพระอภิธรรมปิฎก พิจารณาถึงพระอภิธรรมแล้วเทวดา ทั่วโลกธาตุก็ได้อัญเชิญเรือนแก้ว ได้อัญเชิญเรือนแก้วรัศมีมาถวาย นับแต่นั้นมาพระพุทธเจ้าก็มีรัศมีกายเปล่งประกายออกไป กว้างใหญ่ไพศาล ประเทศไทยเราก็จำลองเรือนแก้วที่เทวดาอัญเชิญมานั้น เป็น รูปแบบของรัศมีเรือนแก้วอย่างที่ปรากฏในพระพุทธชินราชที่วัด ใหญ่นะที่วัดใหญ่ที่เมืองพิษณุโลกนั่นนะฮะก็คือรัศมีเรือนแก้วที่ได้ในสัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์ที่ห้า พระเจ้าเสด็จไปประทับนั่งใต้ต้นอัชปาลนิโครธ เพื่อพิจารณาเสวยวิมุตติสุข เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสพาคณะเล็กๆไปนะฮะที่อัชปาลนิโครธ เป็นสถานที่เดียวกันกับที่ นางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาต ก็คือต้นไทร สัปดาห์ที่หก พระเจ้าเสด็จกลับมานั่งอยู่ที่ บริเวณด้านทิศใต้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่นั้นก็เกิดฝนตก แล้วก็พญามุจลินก็ขึ้นมาขดรอบตัวพระพุทธเจ้าและแผ่พังพานป้องกันฝนให้พระเจ้าก็ มาประทับนั่งอยู่ใต้ต้นเกตหรือต้นราชายตนะ สถานที่แห่งนี้นะ พระเจ้าประทับนั่งแล้วครบเจ็ดวันแล้วนะครับ จตุโลกบาลทั้งสี่ก็อัญเชิญภาชนะสำหรับ พระพุทธองค์ภาชนะสำหรับพระพุทธองค์ นั่นก็คือบาตรซึ่งเอาไว้สำหรับ โปรดสัตว์นะรับทานทั้งหลายจากผู้คน พระพุทธ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับท้าวจตุ มหาราชทั้งสี่ก็ นำบาตรมาถวายพระพุทธองค์ นำบาตรมาก็เอามาถวายคนละใบฮะ พุทธเจ้าก็พิจารณาว่าสี่ใบมากเกินไปก็ทำพิธีประสานบาตรยังไปเห็นพระพุทธรูปปางประสานบาตรมีนะครับ ประสานบาตรเข้าไปเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีชาย พ่อค้าวานิชสองคนเป็นพี่น้องกันนะฮะ ชื่อตปุสะกับพัทริยะพัลลิยะนะฮะพัลลิกะพัลลิกะขออภัยนะฮะไม่ได้ใส่แว่นนะฮะตปุสะกับพัลลิกะ เป็นพ่อค้า เขาว่ากันว่าเป็นชาวพม่าแต่สมัยนั้นก็คงไม่ถึงกับเป็นพม่านะฮะก็เป็นชาวสุวรรณภูมินี่แหละฮะ ได้เดินทางมา ในตำบลแห่งนี้นะฮะ และได้พบพระพุทธเจ้านะฮะ ซึ่งประทับเสวยมุติสุขอยู่ใต้ต้น ราชายตนะนั่นเองก็จึงทำการนำ อาหารที่ตัวเองติดมานั่นแหละนะฮะเขาเรียกว่าข้าวสตุผงสตุก้อน ผมถามคนอินเดียแถวนี้ว่าสตุผงสตุก้อนคืออะไร เขาก็บอกว่าเป็นอาหารแห้งที่พกพามาคนอินเดียก็ชลอยจะไม่รู้จักเพราะว่าเป็นของที่คนพม่าหรือคนสุวรรณภูมินำมา ก็ต้องกลับไปศึกษากันใหม่นะอันนี้ต้องเดี๋ยวต้องถามพระอาจารย์ที่เลี้ยงว่าสตุผงสตุก้อนเนี่ยคือ คนอินเดียเขาบอกว่าเป็นข้าวตอกฮะ เขาเป็นบอกว่าเป็นข้าวตอกเพราะว่าใช้พกพาไปเดินทางแต่คนสุวรรณภูมิหรือคนพม่านั้นใช้เป็นอะไรก็เดี๋ยวต้องไปศึกษากันต่อไป นั่นก็คือการรับบาตรครั้งแรกของพระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้ แต่การรับบาตร ของ ผู้ออกบวชนั้นมีมาพอสมควรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเป็นการทำทานวันนี้เราก็มาใส่บาตร รายละเอียด ทางพุทธประวัติเดี๋ยวท่านก็ศึกษากันต่อไปนะครับการใส่บาตรนั้นก็อย่างที่เรียนไปว่าเป็นการสละเป็นการให้ทาน พระสงฆ์ ก็เมตตา โปรด นะโปรดญาติโยมด้วยการรับบาตรเป็นการให้ทานที่ไม่มี สิ่งตอบแทนอื่นใดกลับไปนะครับสังเกตว่าที่พระสงฆ์พระใหม่ ได้มีการบอกไว้ว่า เวลาโยมใส่บาตรแล้วก็ให้พูดว่าเอวังโหตุ ก็ต้องกลับไปอ่านไปแปลความหมายนะว่าเอวังโหตุแปลว่าอะไร พี่กรณ์อยู่ไหมพี่กรณ์เอวังโหตุแปลว่าอะไร ตามนั้น อันนี้แปลแบบภาษาวัยรุ่นนะฮะเอวังโหตุแปลว่าตามนั้น คือคิดอะไรก็เรื่องของคุณ ก็ให้สำเร็จตามนั้นตามที่ปรารถนา ไม่ใช่ว่าเรื่องคุณไม่ดีนะฮะก็ตามที่ท่านปรารถนาก็แล้วแต่ท่านไม่ได้ให้ธรรมะ ไม่ได้ให้ข้อคิดไม่ได้ให้พรใดๆนะครับ อ่าขอให้สำเร็จตามความปรารถนาก็บอกแล้วแต่นี่ภาษาสวยหน่อยนะฮะเมื่อกี้นี่บอกว่าตามนั้นนะ ภาษาสวยหน่อยก็ขอให้สำเร็จตามความปรารถนาและปรารถนาอะไรก็เราก็ปรารถนากันเอาเอง ไม่ได้เป็นการขอพร แต่เป็นการตั้งจิตปรารถนาของเราว่าวันนี้ใส่บาตรในข้าพเจ้าจะสละกิเลสของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้ ลดละกิเลสลงไปแล้ววันใดวันหนึ่งขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานด้วยเถิดนี่ก็ตั้งจิตปรารถนา พระสงฆ์ก็ไม่ได้ช่วยนะครับว่าเฮ้ย จะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่า สอนธรรมะไม่ได้ระหว่างการบิณฑบาต พระสงฆ์ก็จะเดินเงียบๆไปรับบาตรอันนั้นก็เป็นหน้าที่เราที่เราจะใส่บาตรนั้นก็ถวาย โดยพิจารณาแล้วว่าของนี้เป็นของประณีต ของนี้เป็นของดีของนี้เป็นของจำเป็นที่พระสงฆ์จะต้องใช้ มีทั้งขนม มีทั้งของใช้ มีทั้งปัจจัย ก็ได้มอบถวายให้แก่พระสงฆ์พระนวกะทั้งหกสิบสามรูป พระนวกะก็พิจารณาเอานะครับว่าของนี้ จะใช้หมดฉันไหมของนี้จะเก็บไว้ใช้ไหมของนี้จะพิจารณาทำอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านแต่ในเรื่องทานที่พระพุทธเจ้า นำทางไว้ให้ในทุกซุ้ม คนใส่ก็ฉลาดใส่ ผู้รับก็พิจารณาเอาตลอดเส้นทางนะครับตั้งแต่วัน เมื่อวานนี้นะฮะที่บวชพระบวชเสร็จเมื่อวานซืนนะครับเมื่อวานก็เป็นวันแรกที่ใส่บาตรวันนี้ก็เป็นวันที่สอง แล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคม ที่พวกเราจะกลับมา อยู่ที่เมือง BODH GAYA อีกครั้งหนึ่งแล้วก็รับบาตรแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เป็นเวลาเก้าวันที่พวกเราจะได้มีโอกาสใส่บาตร ถ้าตีกลมๆสักเจ็ดสิบคน นะฮะ สักเจ็ดสิบคนแต่เจ็ดสิบรูปนะฮะพระเจ็ดสิบรูป เราใส่บาตรกันเก้าวัน ท่านคิดดูนะฮะ ท่านคิดดูนะฮะว่าเราใส่บาตรพระจำนวนทั้งหมดกี่รูปตลอดชีวิตเราบางคนใส่บาตรยังไม่เท่าจำนวนนี้เลยนะฮะ เจ็ดสิบคูณเก้า ที่ทวนหลายทีนี่ไม่ใช่อะไรคูณไม่ถูกเหมือนกัน เก้าเจ็ดหกสิบสามนะ ใช่ไหม อ่าเก้าเจ็ดหกสิบสามนี่มันก็ลงตัวกับพระนวกะหกสิบสามรูปพอดีนะครับก็คือเราเท่ากับเราจะได้ใส่บาตรพระทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบรูป โดยประมาณนะมีมากกว่านี้แหละเพราะว่าพระพี่เลี้ยง พระอาจารย์ก็เกินสิบแต่ผมตีกลมๆแป๊บว่าประมาณนี้ เพราะงั้นการได้ใส่บาตรพระหกร้อยเจ็ดสิบรูป ในแดนพุทธภูมิ ตลอดระยะเวลาเก้าวัน
ทั้งปึกสิทั้งปึก
หายากครับ เป็นโอกาสยาก
ทั้งปึกสิยี่สิบ
บางท่านอย่างที่ผมเรียนนะครับลองนับนิ้วดูนะฮะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมานั้นใส่บาตรมาแล้วกี่รูป
เสียหน้านะพี่
ผมว่าบางท่านไม่ถึงหกร้อยเจ็ดสิบรูป เพราะฉะนั้นท่านที่ นี่ก็คือการบำเพ็ญบุญ แสวงธรรมบำเพ็ญบุญ ในการเดินทางในร่มบารมีเจ้าพระคุณสมเด็จ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติ พระนวกะก็สวดมนต์ทำวัด เวียนเทียน เป็นการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงก็ได้ สอนได้เทศน์ ได้อธิบายถึงสถานที่ต่างๆ เมื่อหลายรุ่นก่อนหน้านี้นะครับมีคุณเปิ้ลนาคอน เปิ้ลนาคอนมาบวชในโครงการวปกเหมือนกันนะครับ อย่างที่พวกเราร่วมในโครงการอยู่ในขณะนี้เนี่ย คุณเปิ้ลนาคอนเขามาบวชด้วยเหตุที่เขายังไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริงไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้า เป็นคนจริงๆอยู่ในโลกนี้นะฮะเขานึกว่าเป็นเรื่องที่แต่งเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมา แต่หลังจากมาเดินทางในอินเดีย
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ